ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเมื่อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทเก๋งสวยเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้นะคะเซลแคทก็อยู่ที่ร้านสนุ๊กคาร์เช่นเคยนะคะ มากับรถสวยๆยอดฮิตยอดนิยมนะคะ เป็นเจ้าตัวใดบ่ได้เลยนะคะ นอกจาก โตโยต้านะคะโคราอัลติสนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื่อนี้นะคะมาจับคู่กันนะคะลูกค้ารุ่นขายดีรุ่นอ่ายอดนิยมนะคะ เป็นเจ้าโตโยต้าโคราอัลติสนะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ทั้งสองคันนะคะโฉมปี สิบแปด ค่ะ ราคาแตกต่างกันอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าเนาะรถสวยนะคะ คุณภาพเกรด เอ นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะลูกค้าสีนะคะยอดนิยมเลยนะคะ สีสวยนะคะหลักกะใส่ไปจักปีนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสีกับบ่เก่าบ่ซีดนะคะลูกค้ารถสวยนะคะยอดนิยมขายดีที่สุดเลยนะคะณตอนนี้เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะพ่อแม่พี่น้องอ่าเจ้าตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆนะคะลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ โฉมปี สิบแปด ราคาตั้งขายนะคะ เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเป็น หนึ่งจุดแปด เช่นกันนะคะ โฉมปี สิบแปด ค่ะ ราคาตั้งขายเพียงนะคะ สี่แสนห้าหมื่น อ่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าต่างกันอยู่ที่ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ แบบใดนะคะ สเปคใดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะต้องจัดเลยนะคะ ในราคาที่ลูกค้าตั้งไว้เนาะ อ่าเดี๋ยวไปเมืองในส่วนของรายละเอียดต่างๆกันก่อนนะคะ ลูกค้า เจ้าโตอ่าเจ้าโตโยต้าอัลติสนะคะพ่อแม่พี่น้องด้านหน้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะ ลูกค้าโครเมียมนะคะสองสันสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าด้านหน้านะคะรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้น สภาพสวยๆค่ะ ไฟไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักค่ะใหม่ๆกริบๆแบบนี้ค่ะลูกค้าสีสม่ำเสมอสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ มามึงในส่วนของแม็กนะคะพ่อแม่พี่น้องแม็กสภาพสวยๆนะคะ เป็นแม็กทูโทนปัดเงานะคะลูกค้าแม็กบ่แตกบ่หักดอกยางแน่นๆหนาๆนะคะ เป็นแม็กขอบสิบหกนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยค่ะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ สภาพสวยๆนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกนะคะ ทุกอย่างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ เบ้าจับประตูนะคะลูกค้าสวยๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองในส่วนของภายในนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบาะนะคะ ตึงๆแน่นๆหนาๆแบบนี้ค่ะลูกค้าเบาะผ้าสภาพสวยๆนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยค่ะ ภายในของผู้โดยสารนะคะสวยๆเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ตัว E เนาะจะเป็นในส่วนของ ตัวไขสตาร์ทนะคะลูกค้า อ่า เดี๋ยวสิสตาร์ทให้ฟังกันก่อนนะคะลูกค้าเนาะ นี่นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยค่ะ พวงมาลัยสภาพสวยๆนะคะ โตโยต้าโคราอัลติสนะคะขึ้นชื่อนะคะ ลูกค้าภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้า หน้าเรือนไมล์นะคะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าไมล์เจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองกิโลนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะ การันตีวารันตีนะคะ ลูกค้าไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนบ่มีการก่อไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะเฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วถือว่าน้อยนะคะ ลูกค้า คอนโซลด้านบนนะคะ ลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยค่ะช่องแอร์บ่แตกบ่หัก ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ลูกค้าแอร์บิดนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำนะคะ ลูกค้าภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ลูกค้า สะอาดสะอาดนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ไฟเปิดได้นะคะ ระบบไฟต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าเนาะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทบ่ต้องห่วงเลยค่ะ รถสวยคุณภาพเกรดเอแน่นอนนะคะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ ลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้ารับประกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ ลูกค้า รถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะ เดี๋ยวมาเมืองของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้านะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ลูกค้าสะอาดสะอ้านแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะบ่มีริ้วรอยนะคะ รถบ่ช้ำนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ เครดิตดีประวัติดีนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ มีอย่างอะไรนะคะ อุปกรณ์นะคะ ทุกอย่างครบๆเลยค่ะ สภาพสวยเดิมแท้แน่นอนค่ะ ป้ายแดงออกมาแบบใดนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ขายแบบนั้นเลยนะคะ รถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะ การันตีวารันตีนะคะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ รถสวยเดิมนะคะ อ่า พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากมาเมืองรถนะคะ มาได้นะคะชื่อร้านสนุกค้าลมเก่าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ เดี๋ยวมาเมืองในส่วนของ แผงประตูนะคะฝั่งซ้ายนะคะ สภาพสวยๆนะคะบ่มีริ้วรอยนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ สะอาดสะอ้านแบบนี้ค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถสวยคุณภาพเกรดเอนะคะพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดก็บ่ต้องห่วงนะคะ มีพีพีไฟแนนซ์แลนเปอร์เซ็นต์เอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ รับกับรถทุกคันบ่มีส้นหนักนะคะ ลูกค้านะคะ ออกรถกับเซลแคทนะคะลูกค้าไว้ใจเซลแคทได้เลยนะคะลูกค้าแคทดูแลในส่วนต่างๆนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ อยากซื้อสดนะคะ ซื้อสดก็ได้ค่ะ มีเล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะลูกค้าเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจเจ้าโตโยต้าโคราอัลติส หนึ่งจุดแปด อี โฉมปี สิบแปด คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าจัดเลยค่ะหรือว่าแคปหน้าจอเข้ามาได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นเจ้า Toyota โคราอัลติสนะคะ หนึ่งจุดแปด อี โฉมปี สิบแปด นะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยวไปเมืองรายละเอียดนะคะ ด้านหน้านะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักค่ะลูกค้า สีบรอนซ์เงินสีสวยๆนะคะลูกค้าสียอดนิยมนะคะ เจ้าโตโยต้าโคราอัลติสนะคะลูกค้ามาจากคันนะคะก็ขายเหมือนเลยค่ะ เป็นรถที่ยอดนิยมนะคะลูกค้า ในส่วนของแม็กนะคะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ แม็กบ่แตกบ่หักนะคะพอไม่พนองได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ สภาพสวยๆเลยค่ะ เจ้าตัวนี้ได้เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะลูกค้าใส่งานต่อได้อีกยาวๆนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะคะลูกค้าเหลี่ยมคมสันต่างๆนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะกระจกทุกบานนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานค่ะ นี่เลยค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเช่นกันนะคะลูกค้าแคทขออนุญาตขึ้นรถสักครู่นะคะ นี่นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเนาะไมล์นะคะอยู่ที่หนึ่งแสนนะคะ สี่หมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ไมล์น้อยกว่าคันเมื่อกี้นะคะลูกค้าเนาะ รถสวยนะคะ คุณภาพเกรดเอนะคะลูกค้าเฉลี่ยอายุการใช้งานแล้วนะคะ ถือว่าไมล์น้อยจัดเลยค่ะ สภาพสวยๆนะคะ คอนโซลด้านบนนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบแบบนี้ค่ะ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เป็น Air Bit นะคะลูกค้าเนาะ Air Bit เอานะคะ เกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์สวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นเกียร์คันบันไดนะคะลูกค้าเนาะ นี่เลยค่ะ ห้องผู้โดยสารนะคะลูกค้าสภาพสวยนะคะลูกค้าระบบไฟต่างๆ เปิดได้นะคะเพดานด้านบนนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ รับประกันในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะคะบ่ว่าจะเป็นในส่วนของแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้า หัวน็อตนะคะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนค่ะ ลูกค้าออกรถกับเซลแคทไปนะคะบ่ต้องห่วงเลยแคทดูแลนะคะ หลังการขายนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเนาะ เบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะฝากติดต่อเขามาหาแคทได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิด หลังรถแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ลูกค้านะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงนะคะ มีพีพีไฟแนนซ์แลนด์เปอร์เซ็นต์เอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบ เจ้าตัวนี้ได้เป็นเครื่องพันแปดนะคะลูกค้าเนาะ ด้านหลังนะคะลูกค้าอุปกรณ์นะคะทุกอย่างครบๆนะคะลูกค้าเนาะด้านหลังสามารถใส่สัมภาระสิ่งของได้มากมายเลยค่ะ รับประกันนะคะในส่วนของโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนค่ะบ่มีการแก้กันขายรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้า ลูกค้านะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากเบิ่งรถจริงนะคะวิดีโอคอลเบิ่งรถกับเซลแคทได้ค่ะบ่สะดวกมาเบิ่งรถนะคะบ่ต้องกังวลค่ะลูกค้าอยากเบิ่งตรงใดเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวแคทถ่ายวิดีโอนะคะให้พ่อแม่พี่น้องนะคะหรือว่าวิดีโอคอลเบิ่งรถได้เลยค่ะ สภาพสวยนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยค่ะ ได้รถสภาพสวยๆนะคะ รถคุณภาพเกรดเอลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคากับลูกค้าจ่ายไปแน่นอนค่ะในส่วนของแผ่นเพจหรือว่าหัวน็อตนะคะ รับประกันนะคะทุกอย่างนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะฝากติดต่อเข้ามาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า รถสวยๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง อ่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ สนใจนะคะ มาเบิ่งรถกันได้นะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจนสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ เครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใส่เงินออกรถจักบาทนะคะ แถมฟรีโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนรับปีใหม่นะคะขับฟรีไปเลยค่ะเก้าสิบวันไปผ่อนที่ปีหกเจ็ดนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะถ้าเซลแคทบอกผิดประการใดนะคะผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนทาง YouTube และ พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซลแคทได้ด้วยค่ะ เวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่พลาดกันนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า